สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูเจ้าคูโบต้าสูบเดียวพี่น้อง11แรงครับนี่ รถไถเดินตามพี่น้องนี่ ไอ้หนุ่มล้อเหล็ก โอ้ถือว่าหาดูยากนะพี่น้องนะครับยุคนี้นี่ไม่ค่อยจะมีนะครับรถไถเดินตามมาไถนาแบบนี้พี่น้องนี่ หนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ผ่านมาเลยเก็บ บันทึกคลิปมาให้พี่น้องชมครับนี่ โอ้ ถือว่าไถเข้าดีอยู่พี่น้องนี่ โอ้สุดจัดครับ อันนี้รถไถเดินตามของแท้นะพี่น้องนี่ โอ้อากาศร้อนมากครับคนขับนี่ไม่ร้อนวะคนขับนี่โอ้คนขับใจสู้มากนะ คนขับยังโสดคนขับยังโสดพี่น้อง สาวๆท่านใดสนใจนี่ ชอบไหมนี่ไอ้หนุ่มรถไถนี่รถไถเดินตามนี่อยู่กับพี่ไม่มีผิดหวังนี่ มีงานให้ทำทั้งปี <laughs> ดูจังหวะเข้าโค้งหน่อยพี่น้อง โค้งโค้งลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่ โอ้นี่จังหวะเข้าโค้งพี่น้องนี่อาจจะหวาดเสียวเล็กน้อยครับนี่ รถไถเดินตามพี่น้อง จังหวะเข้าโค้งครับนี่ใกล้เสร็จแล้วพี่น้องบิ่งนี้ใกล้เสร็จแล้ว เหลืออีกประมาณ10 รอยครับนี่ โอ้คนขับกล้ามเป็นมัดๆเลยพี่น้องนี่โอ้ กล้ามเป็นมัดๆครับ จังหวะเข้าโค้งนี่ ถ้าใครไม่เป็นนี่ ถือว่าเขาเข้าโค้งยากมากนะพี่น้องนี่ ต้องชำนาญต้องเซียนครับ โอ้ ช่วงนี้อากาศร้อนมากนะพี่น้องนี่ หนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์นี่ยืนถ่ายกลางแดดเลยครับนี่ อุณหภูมิประมาณ 38 39 องศาแล้วมั้งนี่ โอ้ ยอมใจคนขับ ไม่ร้อนหรือยังไงนี่ โอ้ นี่คุณแม่นั่งเฝ้าอยู่ทางนู้นนะนี่ คุณแม่นั่งเฝ้าลูกชาย คุณแม่หาน้ำไว้รอเลยนะนี่ โอ้